สวัสดีครับยันยาโมแปดวันนี้ทำกับข้าวกินเองอยู่กันสองคน กับลูก น้องก็ไปธุระกันหมด รู้จะทำอะไรดำด่วนแล้วกัน ปีกไก่ทอด สูตรผมเองนะครับ มาดูเลยว่าจะทำยังไง นะเป็นปีกบนนะครับปีกบนก็ประมาณสักสิบปีกนะสิบปีก อันดับแรก ซอสฝาเขียว ลงไปซอสฝาเขียวนะครับ น้ำปลา แล้วก็ มันคือแป้ง ใส่ไป มันคือแป้งนะครับมันคือแป้ง ใส่เวลาทอดจะได้กรอบๆหน่อย มันคือแป้ง ใส่น้ำตาลนิดนึง นี่ไม่ใส่ชูรสนะครับ แล้วก็
ล้างมือยัง
ขยำเลย ขยำให้ เข้าเนื้อนะครับ ส่วนผสมมันเข้าเนื้อ แล้วก็ นี่หน่อย
หืม สูตรคนจีนเหรอ
แต่นี้ด้วยนะ
อ่าเด็กน้อยกิน
นิดนึง
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว หอมไหม ไม่ได้กลิ่นเหรอ แสดงว่าจมูกไม่ดีนะนี่ หอมกลิ่น
เหม็นได้กินเหล้าเลย
หืม
เหม็นได้กินเหล้าเลย
ไม่ได้กลิ่นนะ ไม่ได้กลิ่นวะทำไมพ่อได้กลิ่น
ได้กินแต่แป้ง
เหรอ อืม
เงียบเลยเด็กคนไม่อยู่บ้าน
มาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
วันเสาร์เจอเชลซี
ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ระหว่างที่หมัก ไก่อยู่นะก็ ทำน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ใช้พริกสดนะครับพริกสด ใช้พริกสดนะ พริกสด ใส่เกลือนิดนึง เกลือนิดนึง กระเทียม กระเทียมลงไป กระเทียมกระเทียมกระเทียม ตำครับ ไม่ต้องแหลกมาก ไม่ต้องแหลกมากแหลกมาก เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ก็ มะนาว ใส่มะนาวลงไป น้ำปลา น้ำปลาสามช้อน จิ้มไหม
<laughs> นึกว่าแต่จะนึกว่าแต่จะเพิ่ม
สุดยอด ยอดสุดยอด คัดก่อน
สอง
ต่อไปก็ทอดไก่ ก็ใส่น้ำมัน เปิดแก๊สเปิดไฟเรียบร้อยรอน้ำมันร้อนนิดนึง แล้วค่อยใส่ไก่ลงไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ใส่เหล้าใส่ใส่เหล้ามันไม่เป็นไรหรอก ใส่เหล้า
เป็นไรอ่ะ น้ำมันยังไม่ร้อนเลย
ไม่ทอดไฟกลาง
น้ำมันร้อนก็ใส่ไก่ลงไป
อะไรอ่ะ
อุ้ย เชฟกระทะรั่ว แล้วไปจับตรงร้อนๆด้วย สูตร
รอสักครู่สักครู่ ไก่ได้ที่แล้วนะครับไก่สุกได้ที่แล้วก็ตักออกนะ ปิดไฟเรียบร้อย นี่ ดู น่ากินไหม มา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 นี่ สองคนพ่อลูกแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง <laughs> กับข้าวอย่างเดียว
เดี๋ยวหลานก็มาแจมอีกเนาะ
อืม
เดี๋ยวหลานก็มาแจม
โอ้ย ตักข้าว
ซ่อม
นะเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูวันนี้ <laughs> มีอย่างเดียว <laughs> ไก่ทอดนะครับแล้วก็น้ำจิ้มนะ อยู่สองคนนะ กินแค่นี้ก็พอแล้ว ง่ายๆนะครับ มันดึกแล้วผมขี้เกียจทำนะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเมื่อไหร่จะได้กินนะ ง่ายๆแค่นี้แหละนะ อันนี้ก็อร่อยแล้วนะ หอม <laughs> หอม สูตรพิเศษนะนี่แม่ใส่สูตรพิเศษเลย นะ เดี๋ยวลองก่อนนี้ ชิมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม กรอบนอกนุ่มใน <laughs> เรากินเลยดีกว่านะใช้เวลาเยอะแล้วนะครับ มามามากินด้วยกัน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับตะไคร้นะครับกดกระดิ่งนะกดให้ทุกอย่างเลยนะก็ฝากด้วยนะครับอั้นย่าโมแปดขอบคุณครับ